สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมีน ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวลัคนาราศีมีน ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้มีดาวราหูย้ายนะคะ แล้วก็มีดาวพฤหัสย้าย อาจจะมีแรงกระเพื่อม แรงสั่นสะเทือนบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อย หรือจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วในทุกราศีนะคะ ไม่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทีนี้มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้ว ท่านใดที่เชื่อและศรัทธานะคะ ลองกราบไหว้สวดมนต์ดูสองบทนะคะ บทเทพพระราหูแล้วก็ บทเทพพระพฤหัสนะคะ ชาวราศีมีนค่ะ คนที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องราวปัญหาฉุกละหุกสักหน่อยหนึ่งนะคะ ในครอบครัวของคุณ อาจจะมีเรื่องราวของหนึ่ง การเดินทางที่คลาดเคลื่อนนะคะ อันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ด้วย หรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมีน คุณอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ การปรับปรุง การต่อเติม การซ่อมแซมที่อยู่อาศัย เพื่อที่จะมาทำอะไรแล้ว เพื่อที่จะมาลงทุนธุรกิจอะไรก็ได้นะคะ ตรงนั้นก็มีส่วนด้วยค่ะนะคะ หรือ ไม่ใช่ลงทุนธุรกิจ แต่คุณมีเรื่องราวของการปรับปรุงต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะต้องมีเรื่องอะไรที่ว่า เกิดขึ้นภายในครอบครัวแบบปุบปับนะคะ ที่คุณต้องแก้ไขนะคะ ที่คุณต้องเคลียร์ ในบางคู่ ในบางคู่ค่ะนะคะ อยากจะเอาบ้านที่ทางที่อยู่อาศัยนะคะ มาลงทุนธุรกิจนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามาลงทุนธุรกิจ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุที่ว่าคุณอาจจะต้อง ต้องใช้เวลาช่วงนี้แหละนะคะ เหมือนกับว่าคุณต้องวางอนาคตให้กับตัวเองแล้วอะอูช่วงนี้ไม่ได้แล้วต้องรีบแล้วแข่งกับเวลาแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ คนที่มีประเด็นนะคะ คนที่มีประเด็นเขาบอกว่าบางท่านนะคะ บางท่าน รอ นะคะ บางท่านเหมือนกับว่าคุณรออะ คุณรอการติดต่อกลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่กับเขาคนนั้นแต่รอจนรอตอนนี้ของคุณอะเรากลับมองว่า คุณรอจนคุณ เริ่มเริ่มไม่อยากรอ เริ่มมองอนาคตเพื่อตัวเองดีกว่า เริ่มที่จะหลุดพ้นอยากจะหลุดพ้นแล้วหลังจากการรอมาเนิ่นนานนะคะ กลายเป็นว่าชาวราศีมีนตัวตนของคุณ คุณเหมือนกับคุณพร้อมอะตอนนี้คุณพร้อมแล้วนะคะ ด้วยสภาพจิตใจของคุณนะคะ คุณเหมือนกับว่า คุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะอะไรต่างๆนานาเขาบอกมาว่าด้วยความทุกข์เนี่ยมันหมดไปแล้วนะนะคะคือไม่อยากจะมีทุกข์ต่อไปแล้วนะคะถึงเวลาสักทีเราต้องเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ถึงเวลาสักทีเราต้องเลือกที่เลือกอนาคตตัวเอง นะคะนี่ก็คือความรักของชาวราศีมีนสำหรับตัวตนของคุณค่ะ นะคะคุณตั้งใจใฝ่ฝันอะว่าชีวิตฉันต้องดีกว่าเก่าชีวิตต้องดีขึ้นกว่าเก่าหรือแม้แต่กระทั่งว่าสภาพจิตใจก็ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเขาคนนั้นของคุณนะคะจะเป็นยังไงบ้าง มาดูเขาคนนั้นของชาวราศีมีนกัน จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ สองคนขึ้นมาตรงกันเลยชาวราศีมีน อืมอาจจะเป็นเพราะตัวเขาเองหรือเปล่าที่ตอนก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ให้ค่าให้ความสำคัญนะคะ หรือก่อนหน้านี้เขามองไม่เห็นอนาคตวันข้างหน้าของตัวเองก็ได้ระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะคือลักษณะที่ว่าการคบกันน่ะ อาจจะคบกันแบบเลื่อนลอยไหม นะคะ มันก็เลยทำให้เขากับคุณห่างเหินนะคะนี่คือตัวตนของเขาแล้วเราก็เชื่อว่าตอนนี้ นะคะตอนนี้แหละ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ โอเค มันยากอะเรามองว่ามันยากนะเรามองว่าเขากับคุณมันห่างเหินกันเพราะว่าหนึ่งความที่เขาไม่จริงจังด้วยนะคะความที่เขาไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเขาจะเป็นยังไงด้วยนะคะหลายๆสิ่งหลายอย่างเลยแต่ถ้าจะถามว่าปัจจุบัน นะคะระหว่างเขากับคุณเนี่ย อาการอะอาการของเขาเหมือนกับว่าคนที่ปล่อยไปแล้วอะอาการเหมือนเขาที่ปล่อยวางไปแล้วนะคะอะไรประมาณนั้นนะ อืมด้วยความที่เจ้าชู้หรือเปล่าเขาคนนั้นของคุณด้วยความที่เขายังไม่ยังไม่คิดจะยุติอ่ะยังไม่คิดจะหยุดอยู่ที่คุณก็ได้นะคะด้วยความที่เขาอาจจะอยากจะมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะนี่คือฝั่งเขาค่ะโดยเฉพาะคนที่เป็นแค่แฟนกันก็ย่อมหมายถึงว่าเขากับคุณนะคะมันมีเรื่องราวของการยื้อกันมา มันดูละนะคะยื้อกันมาสักพักหนึ่งนะคะแต่ตรงเนี้ย มันขึ้นมาให้ว่าเขาน่าจะมีคนอื่นนะคะที่เขาคุยไปเรื่อยเปื่อยอะไรประมาณนั้นหรือคุยไปเรื่อยนะคะที่ไม่คิดจะหยุดอยู่ที่คุณแต่ถ้าถามว่าเขาตอนนี้กับคุณเป็นยังไงมันเหมือนกับว่ามันนิ่งๆอ่ะมันเหมือนกับห่างเหินไปแล้วนะคะนี่คือฝั่งเขาทีนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในใจของชาวราศีมีนจะสื่ออะไรออกมาบ้างนะคะ มาดูความในใจของคุณค่ะจะสื่ออะไรออกมาบ้างเอ่ยชาวราศีมีน ชาวราศีมีนช่วงนี้มีโชค นะคะมีโชคมีความสำเร็จเรื่องอะไรไม่ทราบได้นะคะของชาวราศีมีน โอกาสของคุณมาโชคของคุณมา เขาบอกมาว่า ในใจลึกๆคุณอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยนะคะคือคนที่คุณมอบใจอะนะคะมอบใจให้นะคะคือคนที่แบบว่าหวังนะคะเรามองว่าคุณหวังไว้อะไรกับเขามากมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะตอนเนี้ยตัวตนของคุณคุณอาจจะคิดว่าเขาก็น่าจะไปมีคนอื่นที่เป็นคู่ครองหรือเปล่านะหรือเขาไปมีตัวเลือกเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนั้นใจของคุณทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปลดปล่อยคุณอยากจะปล่อยวางนะคะคุณไม่อยากจะจมอยู่กับอดีตหรือคุณไม่อยากจะจมกับเรื่องราวที่ผ่านมาเพราะสภาพจิตใจของคุณอ่ะเรามองเห็นว่าคุณอาจจะ เศร้ามาสักพักจนทำจนตัวเองทนไม่ไหวอ่ะทนกับตัวเองไม่ไหวที่ว่าไม่ได้แล้วฉันต้องหลุดพ้นจากวังวนแบบนี้แล้วนะคะถ้าขืน ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปสภาพจิตใจของคุณก็มีแต่แย่ลงแย่ลงนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องหยุดยุตินะคะยุติความคิดตรงนี้ยุติเรื่องราวที่ไปคิดถึงเขายุติเรื่องราวต่างๆนานาที่ในใจของคุณคุณมโนนู่นมโนนี่หรือคิดนู่นคิดนี่อะไรก็แล้วแต่นะคะ โอเคค่ะเขาบอกมาว่าชาวราศีมีนนะคะบางครั้งบางคราวคุณวาดหวังวาดฝันว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีโอกาสติดต่อมาหาคุณนะคะแต่อย่างเช่นที่บอกไว้ตั้งแต่แรกว่าคุณรอเขาอะรอจนคุณ คุณไม่สามารถเอาตัวเองอะไปจมอยู่กับเรื่องราวตรงนี้นานมากกว่านี้ละนะคะคือนานมากกว่านี้ก็มีแต่แย่ลงนะคะ โอเคค่ะแต่ด้วยหัวใจของคุณเราก็มองว่าลึกๆจริงๆคุณก็ยังไม่ได้ลืมเขามากมายซะทีเดียวนะนะคะต้องบอกก่อนว่าในใจลึกๆอ่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามปล่อยวางแล้วพยายามนิ่งแล้วก็พยายามอยู่กับปัจจุบันให้เป็นก็ตามทีเถอะนะคะแต่ใจของคุณลึกๆเราเชื่อว่าคุณยังมีเขาอยู่ในใจอยู่เลยนะคะ ทีนี้มาดูกันนะว่าเขาคนนั้นของคุณค่ะในใจเขาจะเป็นยังไงบ้าง เขารู้สึกว่าเขาก็ อยากจะบอกว่าไงดีอยากจะบอกว่า เอ่อในใจของเขาเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบคุณเพราะหนึ่งการที่คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองการที่คุณเป็นคนเก่งการที่คุณเป็นคนที่ เหมือนกับว่า ไม่เหมือนใครอะไรประมาณนั้นก็ได้ด้วยนะคะที่แน่ๆคือเขาคิดว่าเขาคุณอะนะคะก็เก่งขยันเชื่อมั่นในตัวเองนี่คือความในใจของเขาที่เขาอยากจะบอกว่าเขาก็ชอบคุณนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันต้องเขาเรียกว่าอะไรมันต้องอยู่บนพื้นฐานที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งด้วยนะคะ ว้าวโอเคค่ะชาวราศีมีนคะเรามองว่าเขาน่าจะมีคนอื่นนะ นะคะต่อให้ชอบคุณยังไงอ่ะแต่เขาก็ต้องมาถามใจตัวเองว่าเอ๊ะกับคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงนะคะเราเชื่อว่าเราเชื่อว่าแบบนี้มากกว่าว่าหนึ่งเขาอาจจะมีคนอื่นที่ปกปิดปิดบังคุณนะคะที่เป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือสอง เขากับคุณสถานะ ยังมันยังไม่ให้ความชัดเจนต่อกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็หมายถึงว่าเขาต้องเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง ว่าเขาก็มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะคะ ทำให้เกิดการห่างเหินนะคะเราบอกได้เลยว่าทำให้เกิดการห่างเหินหรือแม้แต่กระทั่งว่า ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันลองยื้อกันมาดูแล้วก็เป็นไปได้ด้วยนะคะลองยื้อกันดูไปแล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นตัวจริงเสียงจริงกันอะนะคะไม่ว่าคุณจะเคยเป็นครอบครัวหรือเคยอยู่กินกันหรือเคยคบคบหาดูใจกันก็ตามนะคะตรงนี้มันฟ้องมาว่ามันลองยื้อกันมาระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่เนื่องด้วยว่ามันอาจจะมีความจืดจางอะหรืออาจจะเขาอาจจะคิดว่าก็เขาลองมีสิทธิ์อาจจะมีสิทธิ์ว่ามีคนอื่นมาเป็นตัวเลือกก็ไม่ได้เห็นเสียหายอะไรนี่คือความในใจของเขานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่า มาดูนะคะ แนวโน้มค่ะของชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง แนวโน้มของคุณเลย ชาวมีนนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า เมษาช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรแปลกๆเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแปลงดีดๆถีบๆหน่อยนะคะอาจจะเป็นเพราะช่วงจังหวะดาวย้ายแต่เชื่อเถอะค่ะราศีมีนอะอย่างน้อยๆคุณก็เป็นหนึ่งในราศีที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสได้ย้ายมาทับตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะในแปดเมษายนนี้ นับจากนี้ไปค่ะเขาบอกมาว่าชาวราศีมีนสิ่งที่เป็นความทุกข์ในใจสิ่งที่เก็บไว้ในใจสิ่งที่พยายามตัดเขาแล้วก็ตัดไม่ได้สักทีนะคะทำไมวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของเขา คุณจะตัดได้เขาบอกว่าคุณจะตัดแล้วคุณจะปล่อยแล้วนะคะคุณจะไม่เอามาเก็บไว้คิดให้มันเป็นความทุกข์ใจจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับตัวเองนะคะนับหนึ่งใหม่กับตัวเองในเรื่องของสภาพจิตใจนะ นะคะเขาบอกในเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยคุณอาจจะรู้แล้วแหละว่าโอเคคิดไปก็ คิดไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรือมัวแต่ตัดเขาไม่ลงมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นสักทีสภาพจิตใจก็ต้องแย่ลงแย่ลงนะคะกลับกลายเป็นว่าคุณคิดได้นะคะเลือกที่จะเลิก เลิกแบบไหนก็เลิกคิดเลิกหวังแล้วก็เลิกฝันนะคะนี่ก็คือความในใจของคุณค่ะบางครั้งบางคราว บางครั้งบางคราวนะกลับมองว่านะ กลับมองว่าทำไมอ่ะเพราะว่าไพ่ตรงนี้มันขึ้นมาน่ะว่ามันมีเรื่องราวของการทักการคุย การทักการคุยไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะทักคุยกลับมาหาคุณในวันที่คุณถอดใจแล้วในวันที่คุณหลุดพ้นแล้วในวันที่คุณเริ่มมาดูแลหัวใจของตัวเองแล้วก็เป็นไปได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเขาว่ามันมีการทักมาคุยจริงไหมหรือมีการติดต่อกลับมาจริงไหมนะคะ หรือว่ามันเป็นแค่ความคิดของคุณ มาดูกันนะคะ แนวโน้มของชาวราศีมีนค่ะจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย อืมตัวเขา น่าจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วนะคะตรงนี้แต่การเริ่มต้นใหม่กับชีวิตอะในใจลึกๆอย่างน้อยๆมันสรุปมาให้ว่าต่างคนมันก็ยังตัดกันตัดกันไม่ลงนะคะ ตัวคุณก็ตัดไม่ลงแต่คุณก็จะพยายาม มันมีเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่มันมีเรื่องราวของการ move on มันมีเรื่องราวของการที่ว่าก็เขามีสิทธิ์ที่จะมีใครใหม่ๆที่เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา นะคะเรามองว่าเขายังไม่ได้คิดอะไรจริงจัง ในเรื่องของเรื่องตรงนี้ซะมากมายอ่ะนะคะเขายังไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงในเรื่องของความสัมพันธ์ทางใจนะคะแต่ใจบอกได้เลยว่าก็ยังก็ยังมีมีคุณที่ว่ายังตัดไม่ลงอยู่แต่เขาก็ทำตัวเรียกว่าไงดีอ่ะอยากจะมีอิสระเป็นชีวิตของตัวเองอ่ะนะคะก็ยังมีตัวเลือกก็ยังมีคนอื่นที่คุยนะคะเหมือนกับว่าก็บริหารเสน่ห์ไปเรื่อยๆนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะลืมคุณไปได้สักทีเดียวนะคะทั้งคุณทั้งเขาบอกได้เลยค่ะว่าทั้งคุณทั้งเขาแต่ชีวิตมันต้อง move on แต่ชีวิตมันต้อง มีหนทางข้างหน้านะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดว่าโอ้ก็ลองไปอะไรใหม่ๆประสบการณ์ใหม่หรืออะไรใหม่ๆก็แล้วแต่นะคะที่วันข้างหน้าเผื่อมันจะมีอะไรที่มันดีกว่าหรือมั่นคงกว่านี่คือแนวโน้มฝั่งเขาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ว่าบทสรุปนะคะเขาจะสรุปให้ให้ให้อะไรคุณบ้างชาวราศีมีน เรื่องราวความรักอาจจะสลับตำแหน่งกันนะคะคุณไปสลับตำแหน่งกันเอาเองนะ ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำนะคะ โอ้สองใบเลยอ่ะสองใบก็สองใบ เขาบอกมาว่าชาวราศีมีนค่ะนะคะจริงๆแล้วตัวตนของคุณคุณกลัวการอยู่คนเดียวคุณกลัวเหงาคุณกลัวไม่มีใคร ทำให้คุณไปคิดถึงเขามากมายนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าก่อนหน้านี้คุณมัวแต่ไปคิดถึงเรื่องราวของเขา จนตอนนี้ <coughs> จนตอนนี้ มันเหมือนกับว่าคุณ คุณเสียใจจนถึงที่สุดจนคุณปล่อยวางอะนะคะเรามองว่าคุณเสียใจจนถึงที่สุดมากกว่าแล้วเลือกที่จะปล่อยวางดีกว่าเลือกที่จะหยุดอยู่แค่นี้ดีกว่าดีกว่าตัวเองจะแย่ไปกว่านี้ในเรื่องของสภาพจิตใจนะคะเพราะคุณคิดว่าโอกาสของคุณน่ะวันข้างหน้ามันก็ยังมีความสุขวันข้างหน้ามันก็ต้องมีนะคะ นี่คือความคิดของคุณนะที่เรามองว่าเวลาที่ผ่านมานะคะเวลาที่ผ่านมานั่นแหละมันอาจจะช่วยเยียวยาหัวใจของคุณนี่แหละทำให้คุณมีสติกับตัวเองว่าไม่สมควรที่จะคิดต่อไปมากกว่านี้ถ้าคิดต่อไปมากกว่านี้มีแต่สภาพจิตตัวเองจะดิ่งลงนะคะสู้เปิดโอกาสให้กับตัวเองถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่ามันจะ มีเรื่องราวดีๆเข้ามาหรือไม่มีเรื่องราวดีๆเข้ามาหรือวันข้างหน้าคุณไม่รู้อนาคตก็ตามนะคะแต่คุณเลือกที่จะหยุดนิ่งนะคะ เพราะสาเหตุอะไรล่ะเวลาเปลี่ยนนะคะบางท่านห่างเหินกันมานานแล้วมันไร้วี่แววแล้วพอไร้วี่แววตัวเองกลับคิดได้ว่าอืม เสียใจมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะจมปักมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคิดถึงไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะสมควรจะยุติได้แล้วนะคะอะไรประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนโสดของชาวราศีมีน หนึ่งถึงสิบห้านี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูคนโสดของคุณค่ะ มาดูคนโสดค่ะ ราศีคุณไพ่ของคุณจะออกอะไรมาบ้างนะคะ คนโสดคะ เขาบอกมาว่าตัวเองอะกักกักนะอืมกักกักตัวเองนะคะจริงๆอะเรามองว่าคุณน่าจะมีคนมีเพศตรงข้ามเข้ามาคุยแหละพร้อมเกื้อกูลคุณอะพร้อมอุปถัมภ์คุณอะนะคะ พร้อมเข้ามาในชีวิตของคุณดีกว่า อ่าหรือคุณอาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะไม่ต่ำกว่าหนึ่งคนก็ได้แต่ตัวตนของคุณอะก็เหมือนกับว่า อืม ก็ฉันมีสิทธิ์ ที่จะยังไม่ตัดสินใจก็คุยไปก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ จนกว่ามันจะชัดเจนในความคิดของตัวเองเรามองว่าเป็นแบบนี้มากกว่าเพราะว่าในหลายๆท่านของชาวราศีมีนก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอความรักแบบนี้มาความรักที่มันไม่ชัดเจนนะคะความรักที่ มันมองไม่เห็นอนาคต ตอนนี้คุณก็เลย ต้องรอบคอบนะคะเราบอกได้เลยว่าคุณต้องรอบคอบในการเลือกมากขึ้นนะคะมีคนเข้ามาจีบคุณค่ะแต่ตัวตนของคุณน่ะเราก็มองว่าคุณยังไม่ไม่ค่อยอยากจะเปิดใจให้ใครเต็มร้อยนะคะคุณก็เหมือนกับว่าก็คุยไปได้คุยแบบว่า ไม่เสียอะไรอะ ไม่เสียกัลยาณมิตรนะคะเรามองว่าแบบนั้น เรามองว่าคุณก็คุยแหละเพียงแต่ว่าคุณก็ไม่ได้เปิดใจเต็มร้อยนะเพราะรู้สึกว่าตัวเองถ้าอะไรที่ไม่ใช่แล้วมันคงฝืนมันคงฝืนความรู้สึกตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วเพราะว่าอะไรล่ะ เรามองว่าคุณมีการคุยอ่ะแต่คุณคุยแล้วคุณฝืนไม่ไหวอ่ะเพราะคุณยังไปคิดถึงคนในอดีตมากกว่า นะคะเรามองว่าคนในอดีตเนี่ยแหละคืออุปสรรค ในใจของคุณนะ แต่ถ้าแต่ถ้าถามว่าพอถึงคราวแล้วอะ ถ้าต้องตัดใจตัดสินใจมองอนาคตคุณก็ต้องตัดสินใจมองอนาคตเพราะอย่างน้อยๆอนาคตมันยังมองเห็นความหวัง นะคะอนาคตมันยังมองเห็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมากกว่าแต่อดีตอ่ะมันไม่ใช่นะคะ อาจจะมีการตัดสินใจเร็ววันนี้ก็เป็นไปได้ของชาวราศีมีนในการเลือกใครเข้ามาคนใดคนหนึ่งที่จะชัดเจนมากกว่าเพื่อนเพราะเรามองเห็นว่าคนที่เข้ามาหาคุณตอนนี้มันไม่ใช่คนเดียวนะคะคุณอาจจะมีตัวเลือกก็ได้นะคะ โอ้ บางท่านคุยฆ่าเวลา บางท่านคุยฆ่าเวลา เพราะใจของคุณไปคิดถึงคนเดิมไปคิดถึงถ่านไฟเก่านะคะบางท่านคุยฆ่าเวลาจริงๆนะคะคุยฆ่าเวลาว่าเอ๊ะเขาจะมาไหมคนเก่าจะมาไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเก็บไว้เป็นตัวเลือกอย่างนั้นแน่ แต่เราเห็นว่าชาวราศีมีนเร็ววันนี้หรืออนาคตอันใกล้นี้มันแปลกๆอ่ะ ชาวมีนคะ บางท่านอาจจะใช้เวลาทุกวันนี้ เพื่อให้ลืมเรื่องราว ของคนเก่า บางท่านคุยกับคนใหม่เพื่อให้ลืมเรื่องราวของคนเก่านะคะแต่บางท่าน มันแปลกตรงนี้แหละบางท่านอาจจะมีเรื่องราวของคนเก่า ถ่านไฟเก่า เพื่อนเก่า นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่จะเข้ามาในรูปแบบไหนล่ะ ขอดูหน่อย เข้ามาในวันที่สายไปไหม เข้ามาในวันที่คุณกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะตรงนั้นเขาบอกมาแบบนี้นะอาจจะมีเรื่องราวของคนเก่าๆนะคะที่เข้ามาน่ะหรือทักกลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตรงนี้มันไม่ได้ฟ้องว่ามีการทักกลับมาแต่มีการเข้ามานะคะแต่จะเข้ามาในลักษณะ วันที่คุณ เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วอะชาวราศีมีน มันมีสองประเด็น บางท่านคุยกับคนใหม่เพื่อเป็นการฆ่าเวลาเพื่อรอคนเก่ากลับ นะคะแต่บางท่าน อยู่ดีๆ ก็มีเรื่องราวของคนเก่า ทักกลับมาในวันที่คุณปล่อยวางแล้วในวันที่คุณทำใจได้แล้วในวันที่คุณลืมได้แล้ว ในวันที่คุณมีสติกับตัวเองนะคะ เรามองว่าเขาน่าจะมีการติดต่อกลับมาหาคุณจริงๆอ่ะแต่ในวันที่คุณ ใจของคุณ ไม่ได้มีเขาคนเดียวแล้วอะนะคะตรงนั้น มันคือสาเหตุแบบนี้นี่แหละของคนโสดไปตัดสินใจเอาเองได้เลยค่ะคนโสดนะคะ โอ้ ชาวมีน มันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณรู้ใจตัวเองแล้วอะค่ะว่าสมควรจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อะ หาโอกาสดีๆนะคะอยากจะมีความสุขเหมือนชาวบ้านแล้วอยากจะมีตัวจริงเสียงจริงกับเขาแล้ว นะคะไม่อยากจะเจออะไรที่มันเป็นเรื่องของการเพ้อฝันต่อไปนะคะความรักแบบ เด็กๆอีกต่อไปอันนั้นไม่เอาแล้วอะค่ะนะคะเราก็เลยบอกว่าชาวราศีมีนมันมีสองประเด็นนะคะคุณมีคนใหม่เข้ามาแน่นอนอยู่แล้ว นะคะสอง คุณอาจจะได้คนเก่ากลับเข้ามาเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งช่องทาง หรือสามคุณจะคุยกับคนใหม่ จนกว่าคุณจะลืมคนเก่า อะไรประมาณนั้นแต่คุณก็ยังไม่พร้อมนะคะเราเชื่อว่าคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะที่จะตัดสินใจนะคะในในเวลาอันใกล้นะคะในเวลาอันใกล้นี้ เนี่ยค่ะเขาบอกคุณยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจจริงๆนะคะของชาวราศีมีนเหมือนกับว่าเป็นการคุยอ่ะคุยแบบเสียไม่ได้ก็ได้แต่ขอคุยไปก่อนก็ได้ไม่มีการผูกมัดอะไรใดๆสิ่งเดียวในใจของคุณ นะคะสิ่งเดียวในใจของคุณเนี่ยก็คือ เรื่องอะไรอะเรื่องของคนเดิม อุปสรรคของคุณก็คือเรื่องของคนเดิมนะคะ เอาเป็นว่าคนใหม่คุณจะคุยกี่คนก็ตามแต่จะมีหนึ่งในนั้น ที่รู้สึกว่ามีความจริงใจต่อคุณที่รู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นแฟนคุณจริงๆนะคะชาวราศีมีนแล้วเราก็มองว่าถ้าคุณลองลองเลือกที่จะตัดสินใจ ให้ชัดเจนกับตัวเองแล้วเปิดใจลองคุยเนี่ยการเริ่มต้นใหม่มันก็น่าจะมีอะไรดีๆสำหรับคุณนะคะคุณอาจจะได้พบเจอคู่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ชาวมีนจริงๆอ่ะเรามองว่ายังไงช่วงนี้ของคุณเนี่ยคุณได้เจอคู่แน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าคู่ของคุณจะเป็นลักษณะแบบไหน เพราะตรงนี้เขาฟ้องมาว่าเอ๊ะทำไมมันยังมีเรื่องราวของพลังงานคนเก่าๆอยู่ล่ะนะคะ เขาบอกว่าชาวราศีมีนถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะมีความสุขนะคะความสุขอยู่รอบตัวคุณนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือไม่เพราะถ้าคุณเปิดใจคุณก็จะได้ความรักที่ดีงามความรักที่เขาพร้อมจะจริงใจกับคุณนะคะอยู่ที่คุณเปิดใจเท่านั้นเองแต่บางคนน่ะมัวแต่ไปคิดถึงเรื่องราวในอดีต นะคะบางคนก็รอคนในอดีตเพราะว่าคิดว่าคนในอดีตคือคนที่ใช่สำหรับตัวเอง แต่เราก็เห็นว่าถ้าคนในอดีต เป็นคนที่ใช่ก็ไม่แน่เพราะไพ่มันตอบมาน่ะว่าอาจจะมีเรื่องราวของ ของคนเดิมแต่เราบอกได้เลยค่ะว่าถ้าคุณรอก็หมายถึงว่าเขาอาจจะหวนมาก็จริงแต่จะหวนมาในวันที่ คุณหมดกำลังใจรอน่ะ ในวันที่คุณตัดสินใจ เลือกเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองนะนะคะนี่ก็คือของชาวราศีมีนค่ะไพ่คู่ขึ้นมานะคะไพ่ความสุขขึ้นมาทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกมาว่า คุณต้องเลือกเองนะคะทุกอย่างอยู่ที่คุณค่ะนะคะเลือกเอานะคะระหว่างวันนี้กับพรุ่งนี้ที่ความสุขมันอยู่ไกลมันอยู่วันข้างมันจ่อหน้าคุณแล้วนะคะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีมีนของคลิปนี้นะคะปักนี้นะคะช่วงนี้นะคะมันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ มันจะเป็นการจบแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ของใครหลายๆคนมันอาจจะมีเรื่องราวของสั่นสะเทือนแรงกระเทือนนะคะแรงคิดถึงหรืออะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์แต่เราบอกได้เลยค่ะชาวราศีมีนดาวย้ายคุณจะต้องได้เจอดีๆเจออะไรดีๆคุณอาจจะต้องได้เจอคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะตั้งแต่ดาวย้ายด้วยนะคะโอเคค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีมีนก็ขอให้ชาวราศีมีนหวังอะไรคิดอะไรก็ขอให้สมความตั้งใจหวัง นะคะนับจากนี้ไปเลยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ